ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจมากๆนะครับที่ทางการจีนได้ออกกฎระเบียบใหม่นะครับที่ทำการห้ามใช้โปรเซสเซอร์ของสหรัฐอเมริกาจาก AMD และ Intel ในคอมพิวเตอร์และเซิร์ฟเวอร์ของรัฐบาลนะครับที่สำคัญนะครับพวกเขายังบล็อก Microsoft Windows และผลิตภัณฑ์ด้าน Database จากต่างประเทศนะครับเพื่อทำการสนับสนุนโซลูชันภายในประเทศนะครับมันเป็นความเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดที่มีความน่าสนใจมากๆในสงครามการค้าเทคโนโลยีที่ดำเนินมายาวนานระหว่างทั้งสองประเทศนะครับเรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องราวของรัฐบาลจีนนะครับที่ออกกฎใหม่นะครับที่เรียกได้ว่ามันเป็นการตอบโต้ไปยังสหรัฐอเมริกาโดยตรงนะครับก่อนหน้านี้เราเห็นได้ว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยแบนสินค้าเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากมายนะครับแม้กระทั่งแพลตฟอร์มเนี่ยพวกเขาก็กำลังพยายามที่จะแบน TikTok ด้วยซ้ำนะครับและที่โดนผลกระทบไปเยอะมากๆสำหรับประเทศจีนนั่นก็คือเรื่องของชิปนั่นเองนะครับเพราะว่าชิปเป็นอุตสาหกรรมหลักของโลกในตอนนี้นะครับที่ทุกอุปกรณ์เนี่ยแทบจะต้องพึ่งพามันนะครับตั้งแต่รถยนต์ไฟฟ้าคอมพิวเตอร์ตู้เย็นอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าต้องพึ่งพาชิปเป็นชิ้นส่วนประกอบหลักนะครับแล้วก็ส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ เองนะครับเพราะว่าต้องการการประมวลผลระดับสูงนะครับจากชิปเหล่านี้นะครับซึ่งการที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยแบนเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับโดยเฉพาะชิปไม่ให้ประเทศจีนเนี่ยเข้าถึงเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อพวกเขาเป็นอย่างมากนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยจีนก็ต้องสู้ตายนะครับเมื่อสถานการณ์ยังมีทีท่าว่ามันจะไม่จบลงง่ายๆนะครับสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีระหว่างสองประเทศเนี่ยจีนก็ต้องหันมาพึ่งพาตนเองเป็นหลักนะครับและทางฝั่งรัฐบาลจีนเนี่ยดูเหมือนจะทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆนะครับนโยบายหลายๆอย่างของพวกเขาเนี่ยกำลังหันมาพึ่งพาตนเองอย่างเห็นได้ชัดการผลิตทรัพยากรบุคคลนะครับโดยเฉพาะพวกกลุ่มหัวกะทิที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับพวกเขาเริ่มหันมาอุดหนุนกลุ่มคนเหล่านี้มากยิ่งขึ้นนะครับให้หันมาเรียนหรือว่ามาศึกษาวิจัยเทคโนโลยีเหล่านี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าการใช้นโยบายเหล่านี้เองเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลานะครับสักห้าปีสิบปีนะครับมันถึงจะออกดอกออกผลแต่สถานการณ์เร่งด่วนของพวกเขาในตอนนี้ก็คือพวกเขาก็ต้องมีการตอบโต้ไปยังฝั่งสหรัฐเช่นเดียวกันนะครับข่าวล่าสุดที่ออกมาก็คือเรื่องของการที่จีนเนี่ยเริ่มออกกฎระเบียบใหม่นะครับห้ามใช้ชิปโปรเซสเซอร์ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับแบรนด์ใหญ่ๆอย่าง AMD และ Intel นะครับวิธีการก็คล้ายๆกับสิ่งที่อเมริกาทำนะครับเริ่มจากส่วนของรัฐก่อนซึ่งจะถูกเลิกใช้ใน คอมพิวเตอร์ พี ซี และเซิร์ฟเวอร์ของรัฐบาลนะครับ รวมถึงพวกเขายังมีแนวโน้มที่จะจัดการอย่างแข็งกร้าวมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของระบบปฏิบัติการ Windows ของ Microsoft รวมถึงซอฟต์แวร์ Database ต่างๆนะครับที่ผลิตในต่างประเทศ เพื่อหันมาสนับสนุนซอฟต์แวร์ที่พวกเขาผลิตขึ้นเองภายในประเทศนะครับ และสิ่งที่น่าสนใจที่มีการเปิดเผยออกมานะครับจาก Financial Times เองนะครับ พวกเขาก็มีการระบุว่า list รายชื่อของบริษัทที่มีความปลอดภัยแล้วก็สามารถเชื่อถือได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดล้วนแล้วมาจากบริษัทในประเทศจีนแทบจะทั้งสิ้นนะครับ โดยในรายชื่อบริษัทที่ได้รับอนุมัติ สิบแปด รายเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชิปจากบริษัทใหญ่ๆ เช่น Huawei หรือว่า Phytium นะครับ ที่เป็นบริษัทที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนนะครับ แน่นอนว่า สอง บริษัทนี้เนี่ยก็ถูกแบนจากทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันนะครับ ผู้ผลิตโปรเซสเซอร์ของประเทศจีนเองเนี่ยจะใช้สถาปัตยกรรมชิปแบบผสมผสานกันนะครับ มีทั้ง เอ็กซ์ แปดหก อาร์ม และชิปที่ผลิตเองของพวกเขานะครับ ในขณะที่เรื่องของระบบปฏิบัติการเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ามันใช้ไปในทุกหนทุกแห่งนะครับ ในคอมพิวเตอร์ ใน พี ซี ในโน้ตบุ๊กต่างๆของรัฐบาลเอง ก่อนหน้านี้เองก็มีข่าวอยู่แล้วนะครับว่าพวกเขาจะหันมาผลักดันให้รัฐบาลของพวกเขาเนี่ยใช้ซอฟต์แวร์ Open Source อย่าง Linux มากยิ่งขึ้นนะครับ และต้องบอกว่าการปรับปรุงกฎระเบียบใหม่เหล่านี้ของทางฝั่งจีนเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ระดับชาติของพวกเขานะครับที่ต้องการควบคุมทุกอย่างให้สามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีชั้นสูงเหล่านี้เองเนี่ยมันถูกใช้ในหลายๆหน่วยงานที่เป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายในกองทัพภายในรัฐบาลหรือว่ารัฐวิสาหกิจของจีนนะครับ ในข่าวเนี่ยก็ไม่ได้บอกนะครับว่าสำหรับภาคเอกชนเนี่ยพวกเขาต้องปรับตัวยังไงบ้างนะครับ ซึ่งมันก็มีความน่าสนใจเพราะว่าเอ่อเอกชนหลายแห่งขนาดใหญ่ของประเทศจีนเองเนี่ยก็ถูกดูแลโดยรัฐนะครับเป็นรัฐวิสาหกิจ ซึ่งนโยบายดังกล่าวนี้เองนะครับต้องการเปลี่ยนผ่านทั้งหมดให้สำเร็จภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ ข่าวนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมา มันก็มีข่าวที่ทางฝั่งรัฐบาลจีนเองเนี่ยก็ต้องการที่จะหันมาพึ่งพาตนเองในเทคโนโลยีเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ มีข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีการประกาศอย่างจริงจังอย่างที่เราได้เห็นกันในวันนี้นะครับส่วนตัวผมเองผมคิดว่าทางฝั่งของจีนเองเนี่ยก็เตรียมการมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาน่าจะพร้อมแล้วนะครับที่จะทำการแบนเทคโนโลยีเหล่านี้ออกไป แล้วก็หันมาสนับสนุนซอฟต์แวร์ที่มาจากกลุ่มที่ไม่ใช่เป็นพันธมิตรของอเมริกานะครับ หรือว่าหันไปฝั่งทาง Open Source เลยนะครับ แน่นอนว่ามันก็จะสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงให้กับบริษัทอเมริกันเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าจีนเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีของอเมริกาเยอะ และที่สำคัญจีนก็เป็นตลาดใหญ่ที่สุดของบริษัทอย่าง Intel ด้วยนะครับ เพราะว่าสัดส่วนยอดขายในตลาดประเทศจีนเนี่ยสูงถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นยอดขายสูงถึง ห้าหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์นะครับ ทางฝั่ง เอ เอ็ม ดี เนี่ยก็มีสัดส่วนตลาดในประเทศจีนอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมด สองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์นะครับ และกฎของจีนเนี่ยก็ค่อนข้างเข้มงวดมากๆนะครับ มันเป็นเรื่องยากมากๆที่บริษัทยักษ์ใหญ่จากฝั่งฝั่งอเมริกาอย่าง Intel หรือ เอ เอ็ม ดี เนี่ยจะสามารถสร้างโปรเซสเซอร์ที่ได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลจีนได้นะครับ เพราะว่าพวกเขาต้องมีการประเมินนะครับ บริษัทเหล่านี้จะต้องส่งเอกสารโดยเฉพาะเรื่องของการวิจัยและพัฒนาในผลิตภัณฑ์ของตนนะครับ มันเป็นข้อมูลที่ไม่สามารถเปิดเผยได้อยู่แล้วนะครับ และเกณฑ์ที่โหดมากๆของจีนก็คือ พวกเขาต้องการให้มีการออกแบบการพัฒนาและการผลิตที่ทำทุกอย่างทั้งหมดภายในประเทศจีน เอาจริงๆถ้ามองแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆนะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ที่ทุกคนใช้กันทั่วโลก การใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ ก็ใช้จากทางฝั่งโลกตะวันตกแทบจะทั้งสิ้นนะครับ แน่นอนว่าการเปลี่ยนที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันอาจจะง่ายกว่านะครับ มากกว่าเปลี่ยนที่ พี ซี ที่เป็นปลายทาง เนื่องจาก ecosystem ของซอฟต์แวร์เนี่ยมันมีข้อจำกัดนะครับ บางแอปไม่สามารถรันบนระบบปฏิบัติการอื่นได้นะครับ การเปลี่ยนอย่างฉับพลัน หากไม่ต้องการใช้ Windows แล้วเนี่ย โอ้โห ตัวซอฟต์แวร์ก็ต้องเปลี่ยนกันยกใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยทางจีนก็มีของประเทศเขาเองอยู่บ้างนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็มีการประเมินนะครับว่าหากมีการเปลี่ยนทั้งหมดจริงๆเนี่ยเซิร์ฟเวอร์อย่างซิงชวงนะครับจะได้รับส่วนแบ่งการตลาดสูงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในปี สองพันยี่สิบหก และทางจีนก็ต้องใช้งบประมาณสูงมากๆเช่นเดียวกันนะครับ มีการประเมินว่าประเทศจีนเนี่ยจะต้องลงทุนประมาณ หกแสนหกหมื่น ล้านหยวนนะครับหรือประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในช่วงปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ เพื่อทำการแทนที่โครงสร้างพื้นฐานด้าน ไอ ที ในหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานในพรรคคอมมิวนิสต์เอง และอุตสาหกรรมหลักอีกประมาณ แปด แห่งนะครับ ที่อาจจะโดนผลกระทบในเรื่องนี้ไปแบบเต็มๆนะครับ โอ้โห มันเป็นนโยบายที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ ลองจินตนาการถึงประเทศไทยนะครับ หากภาครัฐอยู่ดีว่าห้ามใช้ Intel ห้ามใช้ เอ เอ็ม ดี ห้ามใช้ Windows โอ้โห เป็นอะไรที่ปั่นป่วนกันน่าดูนะครับแต่ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับ หากจีนคิดว่าไม่พร้อมเนี่ย พวกเขาก็คงไม่ประกาศสิ่งเหล่านี้ออกมานะครับ พวกเขามีการเตรียมการมีแผนการสำคัญสำคัญในเรื่องนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ มีการสร้างบุคลากรต่างๆ เพื่อมาตอบโจทย์อุตสาหกรรมใหม่ โดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เพิ่มมากขึ้น รวมถึงวิสัยทัศน์ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ เอ ไอ นะครับ พวกเขาต้องการที่จะเป็นผู้นำในเทคโนโลยี เอ ไอ ภายในปี สองพันสามสิบ นะครับ ซึ่งเมื่อดูไทม์ไลน์แล้วเนี่ย สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันสามสิบ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเสร็จสมบูรณ์ตามที่ทางผู้นำประเทศของพวกเขาคาดหวังไว้หรือไม่เนี่ย มันเป็นโจทย์ที่ท้าทายเอามากๆนะครับ เราก็ต้องมาดูการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งนี้ของจีนนะครับ ว่าพวกเขาจะผลัดเปลี่ยนผลัดใบเทคโนโลยีให้มาพึ่งตนเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในท้ายที่สุดหรือไม่ สำหรับเรื่องราวของประเทศจีนที่มีการออกกฎระเบียบใหม่ในการแบนเทคโนโลยีชิปของ Intel เอ เอ็ม ดี หรือแม้กระทั่ง Microsoft ใน อี พี นี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอด ที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ